ดูกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะหางานนะครับ โดยกิจกรรมมีชื่อว่าสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพแอดบึงกาฬนะครับ จัดขึ้นโดยสำนักงาน สำนัก สำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงกาฬนะครับ จัดขึ้นที่โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเก้า มิถุนายน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาโดยกิจกรรมภายในงานนะครับ จะมีการสมัครและสัมภาษณ์งานกับนายจ้างโดยตรง มีตำแหน่งงานกว่า ห้าร้อย อัตรานะครับ มีการให้คำปรึกษาและรับลงทะเบียนผู้ประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ ทดสอบความพร้อมด้านอาชีพ เล่นเกมตอบปัญหาชิงรางวัล สาธิตอาชีพอิสระและทดลองฝึกปฏิบัติจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการทำซาลาเปา การทำสาคูไส้หมู การทำเครื่องดื่มสมุนไพร สลัดโรลนะครับ แล้วก็การทำกุญแจกุญ อ่า พวงกุญแจหินสามวาฬนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ชิมฟรีด้วยนะครับ มีการจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้านะครับ จากกลุ่มอาชีพ มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีนิทรรศการต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการแนะนำแหล่งเงินทุนด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจะประกอบอาชีพอิสระนะครับ หาแหล่งเงินทุนอยู่นะครับ มีสถาบันการเงินมาให้คำปรึกษาในเรื่องนี้ รวมถึงมีการพูดถึงนะครับ การรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ จัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ที่โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม นะครับ สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ แล้วก็ไปเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะคนที่อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเนาะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เมื่อช่วงต้นรายการเนาะที่เราบอกไปว่าจะมีการยกสินค้านะคะสินค้าธงฟ้าไปจำหน่ายด้วยนะคะในราคาที่ย่อมเยาวนะคะต่ำกว่าท้องตลาดก็ไปไปร่วมงานกันได้นะคะงานสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพแล้วก็ไปเลือกซื้อสินค้าธงฟ้าได้ด้วยค่ะ
ครับผม